มื้อนี้สบายสบายครับพามาเลี้ยงควาย ริมน้ำโขงครับ อ่า ที่แนมเห็นฟังพุ่นเป็น ฟังประเทศเพื่อนบ้านนะครับฟังลาว อ่า ฟังนี้เป็นฟังไทยที่เฮาอยู่ครับ พามาชมบรรยากาศ ริมโขง อ่าครับ ควายแคะน้อยครับ นี่นี่ ตัวนี้ ลูกเพิ่น คือ หงทองครับ อายุปีสามเดือนครับเบิ่งเอาครับ สูงบ่ฮอดร้อยเซนครับ ควายน้อย มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเปลี่ยนเข้าใหม่ให้เพิ่น ครับผม ควายน้อย น้อยได้โตครับ อายุปีสามเดือนแล้วครับ สายควายแคะครับ
ลูก
ลูกอ่า ตัวนี้เป็นลูก ข้าวเหนียวครับ เป็น ตัวเมียนะครับ พอบึงบ่ครับ กับบรรยากาศ สบายสบาย ริมแม่น้ำโขงครับผม นี่แหละครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ แต่ว่าอ้วนดีครับ